เอาเด็กๆทะเลาะกันทุกวันเลยนี่ แม่ก็เหนื่อยกับการไปห้ามแล้วนี่ อันนี้มีกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้เนาะให้น้องฉี่ เด็กๆก็ฉี่เป็นระเบียบมากเลย ไม่เคยฉี่ใส่ที่นอน น่ารักจริงๆ ตอนนี้ก็ผ่านมา 5 เดือนกับอีก 1 วันละ ก็ 36 วัน ตอนนี้เด็กๆกับคุณแม่เล่นกันสนุกสนาน แม่เริ่มเล่นกับลูกแล้วเพราะลูกเริ่มดื้อ <laughs> กัดนู่นกัดนี่ แม่ก็แฮปปี้แล้วตอนนี้ ไม่ค่อยได้ให้นมมากนัก นางเล่นอย่างเดียว เอ้า ทะเลาะกันอีกแล้ว ตุ้ยนุ้ย2ตัวนี่มันทะเลาะกันประจำ <laughs> โดยเฉพาะคุณหน้าคุณตาเดียวนี่นะ ตัวนี้ ตัวเริ่มกับเพื่อนเลย นางกินจุ นี่ตัวผู้ นะ นี่จะให้อยู่กับคุณแม่จูเนียร์นะคะ แม่ชอบ แม่เล่นกับนางประจำ เพราะนางพลังเยอะ <laughs> ดู สู้กับแม่ พากันเล่นแล้วก็อิ่มเรียบร้อย เดี๋ยวอีกสักพักก็จะหลับ กำลังหาที่เหมาะๆของแต่ละตัว